สวัสดีครับผมพบกันอีกครั้งนะครับกับ HappyMeebaan นะครับวันนี้ผมพาเพื่อนมาดูวิธีการคำนวณหลังคาทรงโค้งกันแบบง่ายๆนะครับผมมีเทคนิคในการออกแบบหลังคาโค้งอย่างไรนะครับถึงไม่ให้เกิดปัญหาการรั่วซึมถ้าโค้งน้อยเกินไปนะบางทีน้ำมันไหลไม่ทันมันอาจจะเกิดการรั่วซึมลงด้านใต้ได้นะไงท่านเพื่อนสนใจสร้างให้ผมสร้างโกดังโรงงานก็โทรมาได้เลยครับหรือ HappyMeebaan 0817052132 หรือทักมาที่และ @HappyMeeBaan ตามใต้ลิงก์นี้นะครับผมโอเคครับไปชมกันดีกว่า วันนี้ผมจะพาเพื่อนมาดูว่าเรามีวิธีการคำนวณหลังคาเมทัลชีททรงโค้งกันอย่างไรนะครับถึงจะไม่รั่วซึม โดยส่วนใหญ่นะ บ้านเราเนี่ยครับผมเวลาเกิดฝนตกลงมาเนี่ยฝนตกนะครับ ฝนตกมาเยอะๆเนี่ยถ้าความโค้งเราน้อยมันจะเกิดการรั่วซึม เนี่ยรั่วมันจะเกิดการรั่วเลยรั่วมาตลอดแนวเพราะว่าน้ำมันไหลไม่ทันมันก็ต้องพยายามหารูเข้างั้นวันนี้มาดูกันดีกว่าครับว่า ผมคำนวณกันอย่างไรนะ เริ่มต้นนะครับอันดับแรกเลย เราเจาะมาตรงเฉพาะจุดโค้งตรงนี้ก็พอนะครับ ตรงจุดอื่นไม่ต้องสนใจมัน กับอีกอันหนึ่งคือระยะความกว้างของตัวอาคาร โดยปกตินะผมต้องหลักความกว้างตัวอาคาร20 เมตรละกัน20 เมตร ส่วนโค้ง ระหว่าง จุด C ไปจุดเนี้ยครับก็คือระยะค่า A ที่ผมคิดตรงเนี้ย มันคือเท่าไหร่ นะมาดูกันนะครับ อันดับแรกนะครับ Happy Warehouse ของเรานะ ใช้ระดับความโค้ง อยู่ที่10 ต่อ 1 เมตร พูดง่ายๆคือทุกๆระยะ10 เมตร ความสูงจะต่างกันที่1 เมตร มาดูกันครับตรงนี้ ถ้าครึ่งหนึ่ง ก็คือ10 เมตรถูกไหมครับเพราะว่าความยาวมันคือ20ดังนั้นครึ่งหนึ่งเนี่ยมันก็คือ10 เมตร10 เมตรต้องลดลง1 เมตรแสดงว่าตรงจุดนี้ กับจุดนี้ นี่นะครับ จะต้องต่างกันก็คือ1 เมตร พอเข้าใจไหมครับเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนตัวเลขดีกว่านะตัวนี้มันอาจจะง่ายเกินไปหน่อย เดี๋ยวมาเปลี่ยนตัวเลขกัน กรณีอาคารกว้าง 30 เมตรละกัน ดังนั้นครึ่งหนึ่งก็คือ 15 เมตร เรามาดูกันว่าแล้วตรงนี้คิดยังไงนะครับ ก็ดูครับทุกๆระยะ 10 เมตร เราต้องลดลง 1 เมตรถูกไหมครับ ดังนั้นถ้า 15 เมตรล่ะก็เอา 15 เมตร เทียบกับจักรยางเลยครับ ถ้า 15 เมตรก็เอา 15 เมตรคูณ 1 นะ ก็คือนี่นะครับ 15 คูณ 1 หารด้วย 10 นี่ก็คือ 10 ก็คือค่านี้นะครับ นี่คือค่านี้ มันจะเท่ากับ 1.5 เมตร ความหมายก็คือ ระยะตรงนี้นะครับ จะต้องอยู่ที่ 1.5 เมตร อันนี้เวลาเพื่อนๆเอามาวาดรูปทำยังไงครับ อันดับแรกคือเราต้องรู้ความสูงหัวเสาก่อน ความสูงหัวเสาสมมติหลังนี้ 6 เมตร รู้ความสูงของทัด ปกติหน้ากว้าง 30 เนี่ย ทัดจะสูงที่ 1.5 เมตร หรือแล้วแต่รายการคำนวณนะครับ 2 เมตรก็มี ก็ลองดูกัน ส่วนตรงจุดปลายนี้เราได้แล้วที่ 1.5 เมตร แสดงว่าตัวอาคารเราเนี่ย จะเวลาวาดรูปออกมาเนี่ย จะต้องวาดตามลักษณะนี้เลย สูงอยู่ที่ด้านข้างรวมเนี่ย 6 บวก 1.5 ก็คือ 7.5 แต่ถ้าไปถึงตรงจุดนี้ก็คือ 9 เมตร ครับ เพื่อนๆเข้าใจกันนะครับผม ยังไงถ้าใครไม่เข้าใจหรือสงสัยหรืออะไรเนี่ย ทักมาที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผม หรือใครมีไอเดียดีๆก็มาแชร์กันที่ใต้คอมเมนต์ได้ สวัสดีครับ นี่คือวิธีการคำนวณหลังคาทรงโค้งแบบง่ายๆนะครับผม ใครสนใจที่จะให้ผมสร้างโกดังโรงงานนะครับ โทรมาได้เลยครับ หรือ HappyMeebaan 0817052132 ทักมาที่แอด HappyMeebaan ตามใต้ลิงก์นี้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีไอเดียในการคำนวณต่างจากผมนะ หรือมีเทคนิคอะไรก็แชร์กันใต้คอมเมนต์ได้เลย เพราะนี้เป็นแนวทางของ happywarehouse ของเรานะครับ โอเคครับผม แล้วเจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ